3,780 เหรียญนะครับเป็น forecast ของปีนี้แล้วถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็อยู่ประมาณ 56,000 บาทในช่วงแรกที่ราคายืนประมาณ 3,500 เหรียญแล้วก็ค่อยๆปรับตัวลงมา 3,400 แล้วพอดีดตัวกลับขึ้นไปในความแรงที่คิดว่าเท่ากับเส้นตรงทางซ้ายมือแรกเนี่ยก็บวกไปประมาณ380เหรียญจาก 3,400 ก็น่าจะมีเป้าหมาย 3,780 เหรียญนะครับ ถ้าเราเห็นสัญญาณในการชะลอการซื้อลงของธนาคารกลางหรือมีการที่ซื้อทองน้อยลงแล้วหันกลับมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าอันนั้นน่ะจะเป็นปัจจัยที่เห็นได้ชัดว่าทองอาจจะเริ่ม เข้าสู่ขาที่ย่อตัวลงในเรื่องของราคาเพราะว่าดีมานด์ปีนี้มาจากธนาคารกลางค่อนข้างเยอะครับ ผมคิดว่าถ้าราคาจากช่วงนี้ไปมีการปรับฐานช่วงประมาณ 3,500 เหรียญถึง 3,580 เหรียญจะเป็นจุดที่ดีที่กลับเข้าซื้อ ทองคำอีกครับถ้ามีการปรับลงมา
Follow the money.
ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ คุณต่ายมองทิศทางของราคาทองคำยังไงบ้างคะ บวกมาเป็นพันเหรียญแล้วสำหรับปีนี้นะคะ อัพไซด์ที่จะไปได้ต่อจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วก็จะไปด้วยอะไรคะ
ครับตัวเลขที่เราให้ไว้เนี่ยมันเป็นประมาณ 3,780 เหรียญนะครับเป็น forecast ของปีนี้แล้วถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็อยู่ประมาณ 56,000 บาทนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นเทคนิคก็ตัว symmetrical triangle pattern ที่เห็นเนี่ยก็คือในช่วงแรกที่ราคายืนประมาณ 3,500 เหรียญแล้วก็ค่อยๆปรับตัวลงมา 3,400 แล้วพอดีดตัวกลับขึ้นไปใน ความแรงที่คิดว่าเท่ากับเส้นตรงทางซ้ายมือแรกเนี่ยก็บวกไปประมาณ380เหรียญจาก 3,400 ก็น่าจะไปอยู่เป้าหมาย 3,780 เหรียญนะครับ แต่ว่าราคาที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วก็มีการ sell on fact ออกมาจากหลังจากตัวเลขที่ออกมาตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็คิดว่าถ้าปรับตัวลงเนี่ยก็คงจะอยู่ในเส้นแนวโน้มที่อาจจะมีการย่อตัวลงได้แล้วก็เคลื่อนไหวในแนวโน้มที่คิดว่าถ้าอยู่ในช่วง กรอบของปีนี้น่าจะอยู่ประมาณ 3,585 ถึง 3,940 แต่คำว่า 3,940 ของผมคือเป็นแนวโน้มเทคนิคที่เลย asymmetrical triangle อันนี้ไปในกรณีที่มีปัจจัยเสริมนะครับ ผมคิดว่าถ้าราคาจากช่วงนี้ไปมีการปรับฐาน ช่วงประมาณ 3,500 เหรียญถึง 3,580 เหรียญจะเป็นจุดที่ดีที่กลับเข้าซื้อ ทองคำอีกครับถ้ามีการปรับลงมาถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะแสดงว่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะการปรับฐานระดับประมาณ100ถึง200เหรียญสำหรับทองคำณราคาปัจจุบัน
คิดว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าปัจจัยที่สนับสนุนในการที่จะให้มันบวกก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าปีนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าจะลดอีกประมาณ 0.5% หรือว่าประมาณ2ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องติดตามตรงนี้ไปแต่ว่าในช่วงไตรมาส 4 แล้วจริงๆเป็นช่วงที่เป็น seasonal ของทองที่อาจจะมีการราคาไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัจจัยมากจนกระทั่ง มาช่วงต้นปีที่อาจจะมี seasonal sale ของตรุษจีนหรือการที่ ฝั่งที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เริ่มเข้าซื้อ ทองไปผลิตสินค้าสำหรับ รอบของผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีหน้าครับ
ค่ะทีนี้ฝั่งของความเสี่ยงนะคะเมื่อสักครู่คุณต่าย mention มาน่าสนใจนะคะราคาที่ขึ้นมาแน่นอนทำให้เกิดคำถามว่าฟองสบู่หรือยังราคาทองแพงไปแล้วแล้วราคาจะลงไหมหลังจากที่ขึ้นมาแรงๆเป็นพันเหรียญนะคะความเสี่ยงที่ทองจะปรับฐานเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมคะอะไรจะเป็นตัวสัญญาณแล้วว่าทองกำลังจะลง
ครับผมคิดว่าเราปีนี้เราพูดกันถึงเรื่องการซื้อทองของธนาคารกลางค่อนข้างเยอะในการที่เขาจะโดยเฉพาะประเทศ จีนรัสเซียอินเดียครับก็ประเทศที่เป็น emerging market ต่างๆนะครับถ้าเราเห็นสัญญาณในการชะลอการซื้อลงของธนาคารกลางหรือมีการที่ซื้อทองน้อยลงแล้วหันกลับมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าอันนั้นน่ะจะเป็นปัจจัยที่เห็นได้ชัดว่าทองอาจจะเริ่ม เข้าสู่ขาที่ย่อตัวลงในเรื่องของราคาเพราะว่า demand ปีนี้มาจากธนาคารกลางค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะแต่คือถ้าดูจากแนวโน้มรูปการสถานการณ์นะคะเป็นไปได้ไหมคะที่ธนาคารกลางเขาจะซื้อทองน้อยลงค่ะคุณตา
ที่ผ่านมาต้องบอกว่าในรอบ7เดือนที่ผ่านมาซื้อไป400กว่าตันนะครับมีการคาดการณ์จากทางสื่อต่างประเทศ Metal Focus นะครับว่าอาจจะซื้อน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมาซึ่ง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยซื้อแต่ละปีทะลุ 1,000 ตันแต่ปีนี้เขา forecast ประมาณ900ตันเพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือของปีเขายัง forecast ว่ามีการซื้อเพิ่มเติมของธนาคารกลางเนื่องจาก ยังมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกและนโยบาย ทางการเงินจากเฟดเองด้วยครับว่ามองทิศทางของเงินดอลลาร์ไปทางไหนครับ
ค่ะจากตัวเลขที่โชว์นี้นะคะพอที่จะประเมินสถานการณ์ยังไงคะในการที่แบงก์ชาติเข้าซื้อทองคำเราก็จะเห็นว่าความต้องการทองคำในจำนวนมหาศาลเนี่ยมาจากทางรัฐชาติมาจากทางแบงก์ชาตินะคะมันเพิ่มขึ้นน้อยลงหรือว่ายังไงคะ
ครับแต่ตัวเลขที่โชว์อยู่บนสกรีนอันนี้เป็น consumer demand ไม่ใช่ธนาคารกลางนะครับก็จะเป็น consumer demand ในแต่ละประเทศซึ่งจริงๆอันนี้คือเอามาให้ดูว่าประเทศไทยปัจจุบันนี้มี consumer demand อันดับ 10 ของโลกนะครับ แล้วถ้าในเอเชียด้วยกันเองเราแพ้แค่จีนอินเดียแล้วก็เวียดนามนะครับและเราเป็นอันดับ 4 ในเอเชีย ซึ่งจริงๆเวียดนามกับอินโดนีเซียเนี่ยเริ่ม มี consumer demand ในเรื่องของทองมากขึ้นเรื่อยๆครับก็เป็นอะไรที่ท้าทายแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมาโดยตลอดอย่างน้อย 15 ปีที่ผ่านมาถ้าไป average ที่ยาวหน่อยเนี่ยจริงๆเราเป็นที่ 1 ในอาเซียน แต่ตอนนี้มันมีเวียดนามที่เริ่ม มีกำลัง มีความต้องการมากขึ้นนะครับ ก็ ตลาดบ้านเราเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นตลาดที่อยู่คู่กับ ประชาชนกับคนไทยมายาวนานในมุมของเป็น retail saving นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เราก็เห็นได้จากหลายช่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดตอนที่สถานการณ์ไม่ดีเนี่ยประชาชนก็สามารถเอาทองออกมาขายเพื่อ ยังเหมือน ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการดูแล ตัวเองได้ครับก็เป็นวัฒนธรรมที่ทำมาได้ดีครับในส่วนของประชาชนครับ
ค่ะ ดังนั้นก็มีทั้ง demand นะคะของ Central Bank นะคะ แล้วก็ demand ที่เป็นของ Consumer Demand นะคะ ซึ่งตัวเลขของบ้านเรานี่ก็ดูเป็นหนึ่งในประเทศ top ๆนะคะที่มี demand หรือว่าความต้องการทองคำในอัตราที่สูงนะคะ แต่ว่าในจังหวะที่ราคาทองแพงหรือว่าอยู่ในโซนสูงแบบนี้นะคะ คุณต่ายมองว่า demand ของ consumer จะลดลงไปหรือเปล่านะคะ ช่วงที่ทองแพงเนี่ยกำลังซื้อเราอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมด้วยนะคะ เศรษฐกิจในบ้านเราแล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกจากนโยบายสงครามการค้าที่มันทำให้เศรษฐกิจโลกไม่แน่นอนนะคะ demand จากฝั่งรายย่อยมันจะลดลงไปไหม
ก็ยืนยันว่ายังซื้ออยู่ครับจากสิ่งที่เห็นแล้วก็ <laughs> จริงถ้าไปดูอย่างตัวเลขศุลกากรเป็น
คะ
net import นะครับไม่ใช่ export เพราะฉะนั้น คนไทยยังซื้ออยู่แล้วก็ผมคิดว่าด้วยเงินบาทที่แข็งจริงๆแล้วเขาซื้อได้ถูกลง
ค่ะ
ประชาชนเองก็รู้ว่าความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นเกิดเงิน US ดอลลาร์ผมว่าทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารค่อนข้างมากในฝั่งที่เป็นไม่ใช่เฉพาะจากผู้ประกอบการค้าทองเองแต่ทางธุรกิจการเงินต่างๆก็ฉายภาพสะท้อนปัญหาโลกหรือเศรษฐกิจโลกให้เห็นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้า คนที่ติดตามตรงนี้อยู่เรื่อยๆผมคิดว่าปีนี้ก็เข้าซื้อและถือทองเป็น สินทรัพย์ alternative ในพอร์ตเนี่ยเยอะขึ้นค่อนข้างเห็นได้ชัดครับ
ดังนั้นคือนอกจาก demand ของแบงก์ชาตินะคะ demand ของกลุ่มรายย่อยที่ดูจะมากขึ้นนะคะ จากการที่เขาก็เห็นว่าโลกนี้มันมีความไม่แน่นอนสูงนะคะ ต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ยังมี demand หรือว่าแรงผลักดันอะไรที่เป็นแรงบวกกับทองคำในช่วงที่เหลือของปีนี้อีกไหมคะคุณต่าย
ครับผมแชร์อีกตัวเลขหนึ่งคือพอดีเพิ่งไปทำตัวเลขตอนที่เป็นงาน Thailand Forum ให้ต่างชาติดูเนี่ยคือของประเทศไทยเองปีนี้ครับมีการเติบโตของการเก็บออมที่เป็นเหรียญทองกับ Gold Bar สูงถึง 38% นะครับใน quarter 2ของปีที่ผ่านมาคือโตขึ้นอีก 38% จาก quarter 2ปีที่แล้วแล้วก็เป็นที่1ในอาเซียนอันนี้ส่งผลให้เห็นว่าคนที่ซื้อแล้วเอาทองกลับไปเก็บเองแล้วอุ่นใจว่าเขา รักษามูลค่าฐานะทางการเงินของเขาเองไว้เนี่ยก็เยอะแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจของเขาเองได้ดีนะครับก็เป็นที่น่าปลื้มใจนะครับก็ สัดส่วนการลงทุนตอนนี้ก็อยากแนะนำให้ เพิ่มด้วยซ้ำนะครับจากเดิมที่เคยแนะนำกัน 5-10% ของพอร์ตลงทุนจริงๆปีนี้ก็แนะนำเป็น 10-15% เพราะว่าทองคำมีค่าสหสัมพันธ์ที่ ต่างจากหุ้นและพันธบัตรค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมีไว้ในพอร์ตการลงทุนก็อาจจะช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตได้ดีครับ
ค่ะ เพิ่มขึ้นมาในสัดส่วนของพอร์ต 10-15% เนี่ยนะคะ คือเป็นระดับที่ถือว่ามีความเสี่ยงหรือว่าจะมีผลกับพอร์ตไหมคะ เพราะว่าด้านหนึ่งคนก็จะมองว่าทองคำราคาขึ้นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าทองคำจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนให้กระแสเงินสดหรือว่าให้ดอกเบี้ยกับเรานะคะคุณต่าย
ครับก็ปีนี้ return 40% เป็น spot และ 30% เป็นเงินบาทนะครับจริงๆก็เป็นอะไรที่คาดจริงๆแล้วคาดคิดไม่ถึงเหมือนกันสำหรับผู้ประกอบการทองแล้วกันเพราะธรรมดาเราเห็นหุ้นเนี่ยขึ้นเยอะเวลาที่วิ่งแต่ทองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ได้หวือหวาแต่ stable นะครับแต่ก็มี average 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็น spot บวกอยู่ประมาณ 9.3% แต่ถ้าเป็นบาทเนี่ยอยู่ประมาณ 9% นะครับแต่ปีนี้มันสูงเกินเนี่ยก็แสดงว่าโลกเรามีความผันผวนมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับแล้วข้อดีของทองที่อยากให้เพิ่มในพอร์ตลงทุนเพราะป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อมันมีประวัติการรักษามูลค่าในระยะยาวแม้ว่าช่วงที่เป็นเงินเฟ้อสูงนะครับแล้วก็ มันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีอย่างที่ผมเรียนคือไอ้ความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมัน ต่ำมันลดความผันผวนของพอร์ตลงได้ครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินด้วยครับแต่ว่าช่วงที่ดอลลาร์อ่อนค่าทองก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะทั้งป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะคะแล้วก็เป็น Dynamic Hedge นะคะชนะดอกเบี้ยไปไม่รู้กี่เท่าตัวนะคะถ้าดูจาก return ที่คุณต่ายเล่าให้ฟังย้อนหลังนะคะนี่เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยบวกของทองคำนะคะทีนี้อีกหนึ่ง demand ทางฝั่งของ พวก ETF ทองคำที่เราก็ได้ยินว่าเขาก็ซื้อมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะในช่วง cycle ของปีนี้ที่ทองขึ้นเยอะๆนะคะ
ครับ
demand ของกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะในช่วง quarter สุดท้าย
ครับก็ยังเยอะอยู่ครับผมเห็นตัวเลขสักครู่นะครับพอดีมีตัวเลขอยู่พอดี7 เดือนแรกกองทุน ETF ซื้อเข้ามา420ตันครับซึ่งเขาเดิมทีเคยขายต่อเนื่องกันมา4ปีแต่เนี้ยกลับมาไล่ซื้อในช่วง7เดือนแรกของปีนี้ไปราว420ตันนะครับแล้วก็เป็นระดับที่สูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาปี 2020 ครับเพราะฉะนั้น กองทุน ETF เนี่ยก็เป็นตัวแทนของเรียกว่านักลงทุนรายย่อยและ hedge fund แล้วกันที่เขาก็คงเห็นว่าปีนี้ทองอาจจะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เขาต้องถือเพื่อให้ portfolio return เราเป็นบวกครับ
ค่ะ นี่เป็นฝั่ง demand นะคะของ 3 จุดสำคัญทั้ง Central Bank กองทุนแล้วก็รายย่อยนะคะ ทีนี้ปัจจัยที่เป็นปัจจัยซึ่งอาจจะส่งผลบวกกับทองคำในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปี 2022 เรื่องของสงคราม ตอนนี้เนี่ย มีความขัดแย้งอยู่หลายจุดในโลกนะคะ แต่ดูเหมือนมีความพยายามในการที่จะยับยั้งสงครามเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัสเซียยูเครนนะคะ บางคนก็บอกว่าถ้าสงครามใหญ่ๆจบ มันจะมีผลกดดันราคาทองคำนะคะ จริงเท็จประการใดคุณต่ายมองยังไงคะ
ครับก็คงจริงครับเพราะว่าความไม่แน่นอนและความผันผวนที่เกิดขึ้นเราจะเห็นในเรื่องของงบประมาณที่โยกจากการลงทุนไปสู่เรื่องของอุปกรณ์การสู้รบต่างๆหรือในเรื่องของเวลาไปปิดช่องแคบหรือการที่น้ำมันราคาเพิ่มขึ้นมันก็ไปส่งผลในระยะถัดไปแต่อย่างน้อยผมว่าภาพรวมตอนนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเองกับ ความที่ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยเป็นปัจจัยหลักแต่ปัจจัยที่ติดไปรวมมาก็คือเป็นเรื่องที่มันไป escalate ความแรงของความรุนแรงของพวกนี้เวลาเกิดขึ้นเป็นช่วงๆนะครับแต่ปัญหาก็คือ สงครามสมัยนี้คือมันไม่ถึงกับรุนแรงแต่มันไม่จบสิ้นแล้วมันก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีประเด็นต่อเนื่องเช่นรัสเซียกับยูเครนตอนนี้เริ่มมีโปแลนด์เข้ามาละว่า เป็นประเทศที่รัสเซียก็เริ่มไปเหมือนโปแลนด์ไปยิงถูกโดรนของรัสเซียก็กลายเป็นเริ่มมีนาโต้กับรัสเซียเข้ามาอีกซึ่งอันนี้มันก็คงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารไปครับแต่ผมคิดว่าถ้าตราบใดที่ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่หรือในกลุ่มของตะวันออกกลางเองเรื่องอิสราเอลกับปาเลสไตน์หรือ กลุ่มชนอื่นๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยก็เป็นปัจจัยชั่วครั้งชั่วคราวครับที่ทำให้ราคามีการ แตกตื่นจากสิ่งที่เกิดขึ้นครับแต่ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักมากครับ
Follow the money.